สวัสดีค่ะ สบายดี มื้อนี้อาหารเช้านาเฮ็ดปิ้งแหนม ย่างไส้กรอกพี่น้อง แต่ว่า กับตำบักถั่ว แต่ว่าไฟก็อยากแฮงจักหน่อย หยับออกมา ทำกับข้าวให้สามีกินตอนเช้าค่ะ เปิดร้านแล้วก็มาทำกับข้าว นึ่งข้าวแล้วแล้ว แล้วก็จะมีตำบักถั่วใส่บักกอก นาย้ายครัวมาทางหน้าบ้านเด้พี่น้อง อาจจะเบิ่งแปลกๆ เพราะว่าย้ายครัวมาทางพี้ นี่ย้ายมาทางหน้าบ้านเด้ ใส่เบิ่งหน้าบ้านเลย อันนี้ก็ตู้ซักผ้า อันนี้ก็จะเป็นร้านค้า นาอยู่ผู้เดียว แบบแม่ลาวออกไปนาจั่งซี้ สามีก็ไปเฮ็ดงาน นาอยู่ผู้เดียวก็ ทางเทื่ออยากกินข้าวก็ต้องแล่นไปหลังบ้าน ลูกค้าก็เอิ้นจั่งซี้ ก็เลยย้ายมา ย้ายมาข้างๆ ข้างๆ บ่อนร้านขายของนี่ล่ะ นี่พามาเบิ่ง แต่ว่าก็เหมาะเหมาะเด่น นี่ก็จะเป็นร้านค้า ร้านค้า <laughs> ขายของอยู่ในบ้านพี่น้อง อยู่ในเฮือนหั่นล่ะ นี่ เห็นบ่ ถ้าผู้ใดติดตามก็จะคุ้นอยู่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างหน้าบ้าน อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้าบ้าน นี่ อันนั้นก็จะเป็นร้านน้ำของนา แล่นออกแล่นเข้าอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่ผู้เดียว แล้วก็แม่เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวนำเด้ เพิ่นว่าคันเพิ่นไปเกี่ยวข้าวใส่นาขายก๋วยเตี๋ยว ตาย นาว่าทั้งขายน้ำขายอิหยังสิบ่เป็นวินบ่แม่ นาว่า <laughs> ตำบักถั่ว แต่ว่าตำไว้ แต่ว่าทันได้ปรุงดอก ย้านมันสิบ่แซ่บ สามีไปอาบน้ำอยู่ คุณปอ <gasps> ข้อยพาพี่น้องไปย่างเบิ่งปิ้งแหนมข้อยไหม้แล้ว อุ๊ย ตาย อุกอั่งเด้เนาะ <laughs> แหนมปลา เอาทางนี้ลงซะ หวังอาย <laughs> ตาหน่าย เทิงสิแล่นขายของ เทิงสิไปเบิ่งอันนั้น ข้อยเลยสิไหม้ แม่ย่าไปนอนนากับหลานกับปู่ อยู่บ้านกับสามีสองคน อยู่บ้านกับคุณปอสองคน จั่งซี้ล่ะ คันอยู่ผู้เดียวก็แล่นไป มันก็บ่ได้ขายดีพอกะด้อดอกพี่น้อง บ้านนี้ร้านค้ามันหลาย ร้านค้าหลายหลายเดะ เส้นเดียวนี่เด้อ มีจักร้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พู้น แปดร้าน คิดเบิ่ง ร้านค้า ขายบ่ค่อยดีดอก แต่ก่อนน่ะขายดีอยู่ ช่วงปูเป้อยู่นำ ที่ว่าเอาหลานมาขายของนำน่ะขายดีอยู่เดะ ซุมื้อนี้ก็เงียบ เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดี ขาตั้งกล้องก็ทันได้มี ข้อยก็เลยต้องเฮ็ดจั่งซี้ ลูกค้ามา เอาหยังปู่
20 บาท
จ้า บ่คิดว่าการที่นาหายไป หายไปโดนอยู่เดะ หายไปโดนเติบแล้ว บ่คิดว่าสิมีคนเข้ามาเบิ่งแล้วแบบเข้ามาเม้นให้กำลังใจอิหยังนี่นะ ก็บ่คิด ก็คิดว่าแบบคนคือสิหายไปเบิดแล้วอิหยังจั่งซี้ แต่ว่าก็ยังมีเนาะ ก็บางคนก็ว่าเจ้าคือหายไปโดนแท้เป็นปี ลูกเจ้าบ่แม่นเป็นบ่าวแล้วบ่ <laughs> อันดา 7 ขวบพี่น้อง 7 ขวบ ขาตั้งกล้องก็บ่มี จะแม่นยาก แซ่บ ตำบักถั่วใส่บักกอกพี่น้อง บักกอกต้นนี้หวานๆ แซ่บๆ เด้ น้ำลายแตก แล้วล่ะพี่น้อง ตำบักถั่วใส่บักกอกนะ แซ่บ ตำบักถั่วซุมื้อ <laughs> พยา น่าเกลียดนะอ้วนเนาะ อันนี้ย่างแหนม ไปดู ไปดู ไปดูอันนั้นเธอสิ ไปดูไส้กรอกเธอสิ ไป เร็ว
สุกแล้ว
ยัง ยัง ไฟมันแห้ง เดี๋ยวโกนหนวดบ่ครับ ไปเอาด้วยพญาปอ
5 บาท
อาหารเช้าวันนี้ก็จะมีตำถั่ว ปิ้งแหนมที่ใหม่ แล้วก็มีไส้กรอก มาจ้ะ เฮ็ดแล้วแต่เช้า กินแต่เช้าก็บ่เช้าแล้วนี่ 8 โมงแล้ว แม่ทันได้มาแต่นาอยู่กับอันดา กินก่อน ไส้กรอก เดี๋ยวจั่งไปเอา บ่ทันสุก มาจ้า ถ่ายคลิปรอบนี้บ่ได้มีหยัง แบบเรียวๆ เลยนะ ถ่ายจั่งใดลงจั่งซั้น <laughs> เหนื่อยจัด ปอ พี่ปอเอาน้ำมาให้หน่อยสิ
เต้าอ่ะ
ไม่ อร่อยมาก แก้วอยู่ในฮ้าน ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดู มากินข้าวด้วยกันค่ะ ตื่นมาอยากข้าวโลด ไปเบิ่งไส้กรอกข้อยก่อน อีกจักหน่อยสุก กับหมากลิ้นฟ้าคือสิแซ่บเนาะ สุกแล้วไส้กรอก กินข้าวกับคุณปอค่ะ
กินข้าวนำกันนะครับ
มาจ้า อาหารเช้า
แซ่บครับ
แซ่บบ่ตำบักถั่ว
แซ่บ
ตำซุมื้อก็แซ่บซุมื้อเนาะ
โอ้ เผ็ด แต่กินตอนบักพริก
ข้อยมักเผ็ด สุกบ่กะนะ เบิ่งซิมเบิ่ง
ฮ้อน
ต้องเอาซ้อนแหม อ้ายมาสัก
ไส้กรอกเช้านี้แซ่บ อ๋อ
แซ่บบ่ คือฮ้อนคักแท้
แซ่บกว่าอยู่บ้านเกษตรอีก
หึ
แซ่บกว่าอยู่บ้านเกษตร บ้านเกษตรมันออกหวานๆ จักหน่อย อันนี้นัวพอดี มันจะหวาน
เคยไปซื้อกินอยู่บ่
อ๋อ เคยตัว เคยมาซื้อกินอยู่
ดานาให้กิน มันยาก มันบ่ค่อยนัวเลยนี่
นัว แซ่บไหมล่ะ
ไส้กรอก
พอดี นัวอยู่ ส่ำนี้ นัวส่ำนี้ล่ะ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง กินข้าวเช้า <laughs> เฮ็ดแนวกินเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากพี่น้อง ไผเข้ามาเบิ่งก็คอมเมนต์ให้กำลังใจ กดไลค์ และที่สำคัญก็คือ อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ถ้าใครมีเวลา <laughs> บ๊ายบายค่ะ ไปเจอกันคลิปหน้า